ทางที่จะเดินไปสู่พระนิพพานนั้น มันช่างแสนยากลำบาก กว่าจะพาจิตพาใจเดินไปให้ถึงจุดหมายปลายทางได้นั้น มันไม่ง่าย มันไม่สะดวกสบาย เหมือนกับว่าเราเดินไปตามทางของโลกโลก แต่ถ้าจะให้เปรียบเทียบกับการเดินทางในสังสารวัฏ มันก็ยังจะพอมีระยะทางที่สั้นกว่า กับระยะทางที่แสนยาวไกลในวัฏสงสาร ที่มันหาจุดหมายปลายทาง หาจุดเริ่มต้นนั้นไม่เจอ มันหาที่สุดไม่พบ การเดินทางไปสู่จุดหมายอันสั้น มุ่งตรงต่อมรรคต่อผล จิตใจต้องเด็ดเดี่ยว อาจหาญ ต้องยอมแลกยอมสละ ยอมวาง วางในสิ่งต่างๆที่โลกโลกเขารักเขาหวงกัน มันเป็นการทวนกระแส กระแสที่โลกโลกเขายินดี เขาพอใจกัน ทางไปนิพพานนั้น มันจึงเป็นเส้นทางที่ทางโลกเขาไม่พึงพอใจ เขาไม่กล้าที่จะเผชิญ เพราะยังพากันหลงกันยึดอยู่ หลังจากที่หนุ่มโชติข้ามแม่น้ำโขงขึ้นฝั่งไทยมาได้ แต่ก็ข้ามมาได้แบบงงๆ ชายแก่ท่านผู้เฒ่าผู้มาส่ง ก็ไม่รู้ว่าท่านหายไปตั้งแต่ตอนไหน เท่าที่จำได้ พอขึ้นนั่งบนเรือ ตนก็ได้หลับไหลจนไม่รู้สติ พอฟื้นตื่นขึ้นมาก็เป็นเวลายามเช้าซะแล้ว และได้รู้ว่าตัวเองได้มาอยู่ฝั่งตรงข้าม ตรงฝั่งไทยซะแล้ว มันช่างแปลกและพิศวงงงงวยยิ่งนัก มันเกิดขึ้นได้อย่างไร มันมีอำนาจลึกลับอะไร จึงทำได้ถึงเพียงนี้ ยิ่งคิดก็ยิ่งสับสนปวดหัว แต่พอปลงใจลงได้ ก็หยุดคิดในเรื่องราวเหล่านั้น ถึงคิดไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา อย่างน้อยๆตอนนี้เราก็รู้ว่าตัวเองได้ข้ามฝั่งมาได้แล้ว ยกมือสาธุขึ้นใส่หัวไม่ว่าผู้เฒ่าคนนั้นท่านจะเป็นใคร ท่านจะเป็นผีเป็นเทวดาหรือว่าเป็นคนก็ถือว่าท่านเป็นคนดีมีเมตตาที่ท่านอุตส่าห์พามาส่ง แล้วยังได้พาให้ไปพบกับปู่และย่าของตนอีกก็ถือว่าท่านผู้เฒ่าท่านนี้เราติดหนี้บุญคุณท่าน ท่านเป็นคนดีมีน้ำใจมาช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากอย่างเรา ถ้าไม่ได้ท่านมาส่งเมื่อคืนนี้ก็ไม่รู้ว่าเราป่านนี้จะได้ข้ามฝั่งมาแล้วหรือยัง ป่านนี้คงนั่งรอพวกเรือหาปลานั่งรออยู่ที่ชายหาดแห่งนั้น หนุ่มโชติก่อนจะลุกเดินออกมาจากที่นั่นก็ได้ยกมือขึ้นท่วมหัวแล้วอธิษฐานว่า สาธุเด้อท่านผู้เฒ่าที่ท่านเป็นธุระเสียสละพาข้ามมาส่ง บุญคุณในครั้งนี้ข้าน้อยจะจำไว้ หากได้ดิบได้ดีมีโอกาสกลับมาครั้งใด ข้าน้อยจะมาตอบแทนบุญคุณของท่าน และถ้าหากท่านเป็นเทวดาเป็นเจ้าที่เจ้าทางผู้มีฤทธิ์ข้าน้อยขอพรจากท่าน ขอให้ข้าน้อยเดินทางในครั้งนี้ มีความปลอดภัย เดินทางโดยสวัสดิภาพขอให้ข้าน้อยได้พบกับแม่และน้องสาวด้วยเถิด หนุ่มโชติลุกก้าวเดินจากฝั่งแม่น้ำโขงเดินมุ่งหน้าไปตามเส้นทางที่ตัวเองนั้นพอจะจำได้ แต่โลกมันก็ได้เปลี่ยนไปมากในระยะเวลาเกือบสามสิบปี พื้นที่เมืองไทยบางแห่งถูกพัฒนาไปมาก ความจำในสมัยเด็กๆก็จำได้แค่เพียงลางๆก็เดินตามเส้นทางที่ทุรกันดารไปอย่างนั้น หนุ่มโชติเดินทางมุ่งหน้าสู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ จุดมุ่งหมายปลายทางบ้านของมารดาและน้องสาว ก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนก็เดินทางเดาๆไปอย่างนั้น การเดินทางตามหามารดาในครั้งนี้ก็ไม่ต่างอะไรจากการงมเข็มในมหาสมุทร ซึ่งไม่มีจุดหมายปลายทาง ความหวังที่จะได้เจอเจอก็มีเพียงลิบหลี่ หมู่บ้านที่อยู่แม้แต่ชื่อเสียงเรียงนามของผู้เป็นมารดาก็จำไม่ได้ แต่สิ่งที่พอจะจำได้คือเค้าโครงใบหน้าพอลางๆ และก็พอจำได้ว่า หมู่บ้านของมารดานั้นอยู่ไม่ห่างจากริมชายฝั่งแม่น้ำโขงเท่าใดนัก หนุ่มโชติเดินทางล้อเลียบชายฝั่งแม่น้ำโขงไปเรื่อยๆ จากหมู่บ้านหนึ่งสู่อีกหมู่บ้านหนึ่ง ค่ำที่ไหนก็นอนที่นั่น ชีวิตก็ไม่ต่างอะไรจากนกขมิ้นเหลืองอ่อน บินจรจากที่อยู่ที่อาศัย ค่ำที่ไหนก็เกาะขอนนอนที่นั่น ย้ายจากหมู่บ้านนั้นไปหมู่บ้านนี้ ชีวิตเกิดมาตั้งแต่ลืมตาดูโลก มันช่างแสนอาภัพยิ่งนัก ไปขอนอนพักตามวัดตามวา ในหมู่บ้านต่างๆ สองวันบ้าง สามวันบ้าง ตามแต่เขาจะเมตตาปานี ให้พักให้อาศัย ปากท้องก็ได้พออาศัยข้าวก้นบาตรจากหลวงตาในวัด ก็พอประทังชีวิตอยู่ได้ไปวันๆ ปากก็ถามหาผู้เป็นมารดา บอกกับผู้คนในหมู่บ้านที่ได้ประสบพบเจอ ว่าเขาคงใบหน้าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เคยมีสามีเป็นคนฝั่งซ้าย มีลูกชายและลูกสาวทั้งหมดสองคน ลูกชายได้ตามพ่อไปอยู่ที่ประเทศลาว ส่วนลูกสาวนั้น มารดาเป็นผู้ดูแลอยู่ทางฝั่งไทย และได้บอกกับคนเหล่านั้นไปว่า บิดาของตนนั้นชื่อนี้ แต่ก็ยังไม่มีใครให้คำตอบที่แน่ชัดนัก เพราะมันเป็นเรื่องราวที่ผ่านมาเกือบจะสามสิบปีแล้ว มันยากที่ผู้คนจะจดจำเอาไว้ แต่หนุ่มโชติก็พยายามสืบข่าวถามหาไปเรื่อยๆ เมื่อสืบข่าวถามหาคนในหมู่บ้านนั้นจนหมดทาง ก็ย้ายจากหมู่บ้านนั้นไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง สืบข่าวถามหาแทบทุกหมู่บ้าน แต่ก็ไม่ได้เบาะแสอะไร หนุ่มโชติสืบข่าวถามหาผู้เป็นมารดาและน้องสาว จากหมู่บ้านแล้วหมู่บ้านเล่า แต่ก็ไม่เคยมีข่าวว่าจะเจอเจอเลย ใช้เวลาสืบถามหาเป็นเวลาแรมเดือน แต่ก็ไม่มีวี่แววว่าจะได้พบ ผ่านมาหลายสิบหมู่บ้านแล้ว จนหมดหวังและท้อแท้ใจ ชาตินี้คงไม่ได้พบกันแน่แล้ว หมดปัญญาที่จะสืบข่าวถามหาต่อ ในวันหนึ่ง ขณะที่เดินตามทาง ซึ่งเป็นทางดินทรายที่เป็นทางล้อทางเกวียนเขาใช้กัน แดดก็ร้อน เหงื่อก็ไหลฉ่ำ ใจก็หมดหวังกับการเดินทางตามหามารดาและน้องสาว จะกลับไปยังฝั่งลาว บ้านที่เคยอยู่อู่ที่เคยนอน ก็ได้มอบหมายให้ทานเข้าไปแล้ว ชีวิตในตอนนี้เหลือแค่เพียงตัวคนเดียวล่อนจ้อน ไม่รู้ว่าจะพาชีวิตของตนเดินทางไปในทิศทางใด จะหันหน้าไปพึ่งใครก็ไม่มีใครเลยสักคน ไปขออาศัยเขาบางหมู่บ้าน เขาก็เห็นเป็นคนแปลกหน้า เขาก็หาว่าเป็นพวกโจรพวกขโมย เป็นสายสืบของพวกโจร เพื่อที่จะเข้ามาสืบข่าว แล้วจะพาพวกมาปล้น ก็ต้องคอยอธิบายเหตุผลให้กับพวกเขาฟังจนเมื่อยปาก กว่าพวกเขาเหล่านั้นจะเชื่อ บางหมู่บ้านไปขอพักขออาศัยอยู่ภายในวัด พอผู้ใหญ่บ้านเขารู้ข่าว เขาก็มาไล่ เพราะพวกเขากลัวว่าจะเป็นสายให้กับพวกโจร ก็ต้องทนเดินก้มหน้าก้มตาออกจากหมู่บ้านนั้นมา หมดปัญญาที่จะตามหากันอีกต่อไป ท่ามกลางถนนที่เป็นดินทรายและแดดร้อนๆชีวิตของคนจรเดินฝ่าแดดมาอย่างทรมาน ในวันนี้ข้าวไม่ตกถึงท้องเลยสักคำ เดินไปก็หยุดพักเหนื่อยไป พอได้อาศัยร่มไม้ข้างทางนั่งพัก หายเหนื่อยก็ลุกขึ้นเดินต่อ พอตกตอนบ่ายแดดร้อนๆเรี่ยวแรงก็หมดจึงเดินเข้าหาที่ร่มไม้เพื่อที่จะหยุดพัก ด้วยอากาศที่ร้อนอบอ้าวบวกกับความเหนื่อยล้าจึงเอนกายลงนอนกับพื้นดิน พอหัวถึงพื้นก็หลับปางตายเผลอหลับไปนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้ พอรู้สึกตัวอีกทีก็เป็นเวลามืดค่ำซะแล้ว หนุ่มโชติพยุงตัวเองขึ้นมานั่งคิดไปต่างๆนานาไม่รู้ว่าจะพาชีวิตของตนเองเดินไปหนทางที่ไหนอีกชีวิตของเรานี้มันช่างสิ้นหวังเสียนี่กระไร มองไปทางไหนตอนกลางคืนที่ว่ามืด มันยังพอมีแสงดาวแสงเดือนที่สาดส่องลงมาพอให้เห็นหนทางอยู่บ้าง แต่ทำไมชีวิตของเรามันถึงมืดมนมืดมิด ยิ่งกว่ายามเวลากลางคืนเสียอีก แสงสว่างส่องนำทางของชีวิตไม่เคยได้ประสบพบเจอเลยสักครั้ง เมื่อหมดหนทางไปในคืนนี้ก็ล้มหัวลงนอนในที่เก่ากว่าจะหลับตาลงก็คิดนั่นคิดนี่จนในหัวนั้นวุ่นวายสับสนไปหมด พอเผลอหลับลงไปได้ก็ฝันไปว่าเห็นพระธุดงค์รูปหนึ่ง กำลังเดินมาตามทาง ท่านกำลังเดินผ่านมาจากทางทิศใต้มุ่งหน้าสู่ทางทิศเหนือพอเห็นดังนั้นจึงรีบลุกขึ้นไปนั่งดักรอท่านที่กลางทาง พอพระธุดงค์รูปนั้นเดินเข้ามาใกล้ เมื่อเพ่งสายตามองดูก็รู้สึกว่าคุ้นหน้าคุ้นตากับพระธุดงค์รูปนี้ยิ่งนักเหมือนกับเคยเห็นที่ไหนมาก่อน พอท่านเดินมาถึงก็รีบก้มกราบลงกับพื้นดินสามครั้ง ระหว่างที่ตนก้มกราบอยู่นั้นเสียงของท่านก็ได้เอ่ยขึ้นมาว่า ลองพิจารณาดูให้ดีเถิด ในวันหนึ่งหนึ่ง เราทุกข์เพราะอะไร ถ้าไม่ใช่เพราะความคิด ความคิดมันพาเราขึ้นสวรรค์ ไม่นานมันก็ลากเราลงนรก มันก็เป็นเพราะการปรุงแต่งนั่นแหละ เสียงของพระธุดงค์รูปนั้นดังก้องกังวานไพเราะมากแต่พอแหงนมองดูหน้ากลับมองเห็นใบหน้าของท่านไม่ค่อยจะชัดเจนนักแต่ก็พอมองออกได้ว่าเป็นพระธุดงค์หนุ่ม คำพูดของท่านที่พูดมาเมื่อกี้เหมือนกับว่าท่านรู้ว่าเรากำลังทุกข์อยู่ก่อนที่ท่านจะเดินจากไปพระธุดงค์รูปนั้นได้เอามือล้วงเข้าไปในบาตรของท่าน แล้วนำผลไม้มายื่นใส่มือให้สามลูก ผลไม้ทั้งสามลูกนั้นเป็นลูกสีน้ำตาลซึ่งคนไทยอีสานเรียกว่าหมากละมุด เมื่อท่านยื่นหมากละมุดให้ใส่มือ พระธุดงค์หนุ่มรูปนั้นท่านก็ได้เดินจากไป เดินมุ่งหน้าสู่ทางทิศเหนือ พอพระธุดงค์รูปนั้นเดินจากไปไกลแล้ว จึงได้มามองหมากละมุดทั้งสามลูกที่อยู่ในมือของตน ด้วยความหิวกระหายที่ไม่ได้กินข้าวมาหลายวัน หนุ่มโชติจึงได้กินหมากละมุดนั้นทั้งสามลูกทันที หมากละมุดทั้งสามลูกนั้น มันหวานอร่อยมาก มันชื่นฉ่ำไปถึงจิตถึงใจ พอกินหมดทั้งสามลูกก็รู้สึกว่ามีแรงขึ้นมาทันที ความเหนื่อยอ่อนล้าหายไปปานปิดทิ้ง ผลไม้ทั้งสามลูกพอกินเข้าไป มันก็รู้สึกอิ่มเหมือนกับว่าเราได้กินข้าวยังไงอย่างนั้น มันประหลาดเอามากๆ พอถึงตอนเช้าแสงตะวันสาดส่องมากระทบใบหน้า ก็รู้สึกตัวตื่นลืมตาขึ้นมา พยุงกายตัวเองลุกขึ้นมานั่ง พอตื่นขึ้นมาก็รู้สึกว่ากระปี้กระเป๋า ไม่เหน็ดไม่เหนื่อยไม่เมื่อยไม่ล้า เหมือนกับหลายวันที่ผ่านมา ท้องไส้ก็ไม่มีอาการที่จะหิวข้าวเลย มันรู้สึกอิ่มเหมือนได้กินข้าวเสร็จใหม่ๆ พอนั่งนึกทบทวน นึกถึงความฝันของตัวเองเมื่อคืนนี้ หมากละมุดแค่สามลูก มันอิ่มได้ถึงขนาดนี้ได้หรือ พระธุดงค์รูปนั้นท่านเป็นใคร ทำไมท่านถึงได้มาโปรดเรา แม้มันจะเป็นแค่เพียงความฝัน แต่มันก็ส่งผลถึงความจริง มันเป็นไปได้อย่างไรหนอ และพระธุดงค์รูปนั้นก็น่าคุ้นๆเหมือนกัน เหมือนเคยเห็นจากที่ไหน แม้จะมองหน้าของท่านไม่ค่อยจะชัดนัก แต่มันก็สัมผัสได้ถึงความคุ้นเคยกัน มันช่างอัศจรรย์ใจแท้หนอ กับความฝันเมื่อคืนนี้ ประโยคคำพูดที่ท่านพูดในความฝัน ยังคงดังก้องอยู่ในหัวใจของหนุ่มโชติ ลองพิจารณาดูให้ดีเถิด ในวันหนึ่งหนึ่ง เราทุกข์เพราะอะไร ถ้าไม่ใช่เพราะความคิด ความคิดมันพาเราขึ้นสวรรค์ ไม่นานมันก็ลากเราลงนรก มันก็เป็นเพราะการปรุงแต่งนั่นแหละ หนุ่มโชติน้อมนำประโยคคำพูดของพระธุดงค์ที่ปรากฏในความฝันเมื่อคืนนี้ น้อมเข้าสู่จิตสู่ใจด้วยอาการพิจารณา ค้นหาเหตุผลภายในจิตในใจของตน แต่ความทุกข์ภายนอกมันพากันหลายล้อมอยู่ ทุกข์ที่เป็นอยู่ก็ขี่คออยู่ทุกวัน จึงพิจารณารวมลงไม่ได้ หาคำตอบให้กับใจของตัวเองก็ไม่ได้ แต่คำพูดของพระธุดงค์รูปนั้น ยังคงดังกึกก้องอยู่ในหัวจิตหัวใจ เส้นทางชีวิตที่มืดมนอนธการมาอย่างแสนยาวนาน เริ่มพอจะมองเห็นแสงสว่างจากปลายอุโมงค์ พอจะมองเห็นหนทางแล้ว หนุ่มโชตินั่งพินิจพิจารณาอยู่อย่างนั้น จนตะวันสายก็เริ่มจะเห็นคำตอบให้กับหัวใจของตนแล้วว่า การที่เราจะออกตามหาใครสักคน แม้ว่าคนคนนั้นจะมีค่ามากมายกับชีวิตของเราเพียงไร มันก็ไม่สู้กับการที่เราต้องตามหาดูใจของตัวเองดีกว่า เพราะตามหาผู้อื่นที่ภายนอกกาย ยิ่งตามหาก็ยิ่งเป็นทุกข์ ทุกข์ตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงยามค่ำหลับนอนก็ยังทุกข์อยู่ ก็ไม่รู้ว่ามันจะทุกข์ไปถึงไหน ตามหาคนอื่น ตามหาผู้อื่น ตามหาจนกายและใจของตนแหลกเหลว ทุกข์นั้นมันก็ยังไม่สิ้นไป จิตใจเริ่มค้นหาสัจธรรม หยุดการตามหามารดาและน้องสาว แม้จะตามหามาเป็นแรมเดือนก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะมีโอกาสได้พบเจอกัน ความหวังที่อยู่ภายในจิตในใจตอนนี้ คือสีแห่งผ้ากาสาวพัส พอที่จะเป็นร่มเงาปกคลุมจิตใจให้อยู่ชุ่มเย็นได้ แต่ก็เกิดคำถามขึ้นมาในใจอีกว่า แล้วเราจะไปที่ไหนกันล่ะ จึงจะได้พึ่งร่มโพล่มไทรจากพระพุทธศาสนา นี่แหละหนาท่านทั้งหลาย แม้ว่าใจจะหาเข้าสู่หนทาง แต่ก็ยังไม่วายที่จะถูกขวางกั้นด้วยมาร มารณที่นี้ไม่ใช่พญามารที่มีกองทัพ มีลูกน้อง ลูกสมุนมากมาย แต่มารณที่นี้คือมารที่อยู่ในใจของเรา มารที่ว่านั่นคือความคิด ความคิดที่มันปรุงแต่งอยู่ทุกสถานการณ์ เมื่อมีความคิดใดความคิดหนึ่งปรากฏขึ้นมา มันก็มักจะนำเข้าไปสู่ขบวนการปรุงแต่ง พอมันปรุงมันก็ทำให้จิตใจเก้ๆกังๆ กล้าๆกลัวๆ ความคิดมันชอบสกัดกั้นขวางทางเจริญ ความเจริญณที่นี้คือความเจริญแห่งจิตแห่งใจ มันต้องมีกำลังใจที่เข้มแข็งพอ พอที่จะสลัดความคิดนั้นๆทิ้งไปได้ ความคิดมันคือมารอย่างหนึ่งดีๆนี่เอง หนุ่มโชตินั่งผวาผวังอยู่กับความคิดของตัวเอง สายตาก็เล็งมองหาหนทางที่จะไป มองซ้ายแลขวาก็ไม่รู้ว่าจะหันหน้าไปทางไหน ในขณะนั้นเองความคิดหนึ่งก็ผุดขึ้นมาอีก นึกถึงภาพในความฝันที่พระธุดงค์รูปนั้นเดินมุ่งหน้าสู่ทางทิศเหนือ หนุ่มโชติก็ได้ตัดสินใจตกลงปรงใจว่าจะเอาทางทิศเหนือนี่แหละเป็นทางเดิน มันจะเผชิญอะไรกับทางข้างหน้าก็แล้วแต่มันจะเป็นไป ในเมื่อชีวิตนี้ไม่มีอะไรจะต้องเสียอีกแล้ว พอกำหนดได้อย่างนี้ก็รู้สึกว่ามีกำลังใจขึ้นมาเป็นกายเป็นกอง มองไปทางทิศเหนือและยกมือใส่หัวอธิษฐานว่า สาธุเด้อ หากข้าน้อยมีบุญ ขอให้การเดินทางของข้าน้อยในครั้งนี้ เป็นการเดินทางครั้งสุดท้าย ขอให้ข้าน้อยได้ประสบพบเจอกับผู้ชี้ทางสว่างให้กับชีวิตของข้าน้อยด้วยเถิด พออธิษฐานจบก็ลุกก้าวเดินทันที เดินมุ่งหน้าสู่ทางทิศเหนือ ภายในจิตในใจยังพอมีความหวัง หวังว่าจะเจอผู้รู้ที่พอจะพาตนออกจากโลกแห่งความทุกข์นี้ได้ เดินผ่านทุ่งนา ผ่านหมู่บ้านคน ตามเส้นทางที่ทุรกันดารในชนบท ค่ำที่ไหนก็นอนที่นั่น ตามอัตภาพของชีวิต หนุ่มโชติเดินมาแล้วทั้งสามวันสามคืน ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะเจอผู้รู้เลยสักคน เมื่อใดที่ท้องหิวก็เดินเข้าไปในวัดภายในหมู่บ้าน ไปขอข้าวขอทานจากพระ พอได้อาหารมาประทังชีวิตไปวันๆ ผู้คนที่ได้ประสบพบเจอ เขาคิดว่าเป็นคนบ้า มาหาขอข้าวขอทานกิน ผู้ที่มีใจบุญสุนทานเขาก็ได้หยิบยื่นให้ ผู้ที่กลัวอันตรายจากคนบ้า เขาก็เดินหลีกลี้หนีไป แม้จะเจอทั้งคนดีและคนรังเกียจ ก็ต้องทำใจยอมรับสภาพนั้นไป เพราะดูสารรูปของตนในตอนนี้ไม่ต่างอะไรจากคนบ้าจริงๆ เสื้อผ้าก็ขาดลุ่งลิ่ง เก่าค่ำค่า เนื้อตัวก็มอมแมมเปื้อเปื้อนไปด้วยคราบไข่และฝุ่นดิน ก็ติดตามตัวเต็มไปหมด ถึงแม้ร่างกายจะดูสกปรกเหมือนคนบ้า แต่ภายในจิตภายในใจ ยังสาะแสวงหาสัจธรรมและผู้รู้ เพื่อที่จะนำพาจิตใจของตน ก้าวข้ามพ้นห้วงแห่งความทุกข์นี้ไปได้ หนุ่มโชติพากายของตนที่ซอมซ่อ เดินขอข้าวเขากินมาหลายวัน พอเข้าวันที่เจ็ดในเช้าวันนั้น เดินมาก็ไม่เจอหมู่บ้านเลยสักแห่ง ท้องก็เริ่มหิว ข้างหน้าก็เป็นป่า มองเห็นภูเขาลูกใหญ่ขวางหน้า ด้วยความที่ยังรักตัวกลัวตายอยู่ จึงไม่กล้าที่จะเดินเข้าไปในป่าแห่งนั้น เพราะว่าในป่าคงไม่มีหมู่บ้านคนอย่างเป็นแน่ ถ้าหากว่าเดินเข้าไปแล้ว เราคงหลงทางอดตายแน่ๆ เลยตัดสินใจเดินเลาะเลียบชายป่าไปเรื่อยๆ เผื่อว่าจะเจอหมู่บ้านคน พอที่จะได้อาศัยขอข้าวเขากินบ้าง ตั้งแต่เช้ายันสายเดินมาก็ไกลแล้ว ยังไม่เจอหมู่บ้านคนเลยสักหลัง ด้วยความหิวและความเหนื่อย จึงได้นั่งพักอยู่กับโขดหินก้อนใหญ่ก้อนนั้น ด้วยความที่เหนื่อยล้าและอ่อนเพลีย จึงทอดกายลงนอนกับก้อนหินก้อนใหญ่ก้อนนั้น จนเผลอหลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ โยม โยม หนุ่มโชติสะดุ้งตื่นเมื่อได้ยินเสียงคนมาเรียกพอลืมตาขึ้นมาก็เห็นหลวงตาแก่ๆรูปหนึ่ง ซึ่งดูท่าทางของท่านน่าจะเป็นพระธุดงค์ เห็นท่านแบกกลดที่บ่ารูปพรรณของท่านก็น่าจะประมาณเจ็ดสิบกว่าๆพอมองเห็นพระก็ต้องรีบขยี้ตาของตัวเองเพราะยังไม่เชื่อสายตาของตนในตอนนั้นยังคิดว่าตัวเองนั้นนอนฝันไป พอรวบรวมสติได้แล้วก็มั่นใจว่าตัวเองนั้นไม่ได้นอนหลับฝัน จึงรีบลุกลงมาจากโขดหินนั้นแล้วก็มาก้มลงกราบเท้าท่าน ไปยังไงมายังไงเลยโยม ถึงได้มานอนอยู่ตรงนี้ ดูท่าทางหน้าตาคงอิดโรยสินะ หลงป่ามาหรือ หรือว่าเป็นคนแถวนี้ หนุ่มโชติได้ตอบคำถามกับหลวงตารูปนั้นแล้วก็ได้เล่าความเป็นไปเป็นมาของตนให้กับหลวงตารูปนั้นฟัง หลวงตาท่านก็ยืนนั่งฟังพินิจพิจารณา ฝ่ายฆราวาสก็นั่งมองดูพระธุดงค์รูปนั้นด้วยความพินิจพิเคราะห์ นึกอยู่ในใจว่าทำไมพระธุดงค์รูปนี้ทำไมเหมือนเคยเห็นมาจากที่ไหนมาก่อนนั่งนึกยังไงก็นึกไม่ออกสักที พยายามนึกแล้วนึกอีกนึกยังไงก็นึกไม่ออกสักที จู่ๆหลวงตารูปนั้นท่านก็พูดสวนความคิดขึ้นมาว่า ไม่ต้องนึกมันหรอก ได้กินข้าวกินน้ำมาหรือยังเลยโยม ข้าน้อยไม่ได้กินข้าวมาสองสามวันแล้วขอรับหลวงตา เออ คงหิวแย่สินะ เอานี่ หลวงตา ฉันมาเมื่อกี้ยังพอเหลือข้าวที่ติดก้นบาตรอยู่ ว่าจะเดินหาแหล่งน้ำเพื่อล้างบาตรสักหน่อย อิ่มไม่อิ่มก็กินก่อนนะโยม หนุ่มโชติยื่นมือไปรับบาตรกับหลวงตาเห็นข้าวที่อยู่ก้นบาตรนั้นมีปั้นข้าวเหนียวปั้นใหญ่อยู่ปั้นหนึ่งและปิ้งปลาแห้งอีกสองตัวมีปลาร้าเจียวบองอยู่ประมาณหยิบมือหนึ่ง พร้อมด้วยผักกระโดนที่คนอีสานและคนลาวชอบเอามาจิ้มกินกับปลาร้าเจียวบอง มีอยู่ประมาณหกเจ็ดยอด แต่อาหารที่อยู่ในบาตรนั้นเหมือนมันไม่ได้ผ่านการกินมาก่อนเลยแต่หลวงตาท่านบอกว่าท่านนั้นฉันแล้ว ด้วยความกลัวและเกรงกลัวว่าตนนั้นจะเป็นบาป หากกินข้าวในบาตรของหลวงตาจึงหาเด็ดใบไม้ใบใหญ่ๆแล้วค่อยหยิบในบาตรออกมาใส่ใบไม้ คำแรกที่ป้อนเข้าปากไป น้ำตาก็ไหลออกมา ตั้งแต่ตัดสินใจเดินซัดเซพเนจร ก็ไม่เคยมีใครหยิบยื่นอาหารที่อร่อยอร่อยให้มาเลยสักครั้งเดียว โดยส่วนใหญ่แล้วที่ผ่านมาก็ได้กินแต่อาหารที่เป็นเหลือเศษเหลือเดนของเขา ไม่ต่างอะไรจากสุนัขข้างทาง กินข้าวไปก็นั่งมองหน้าหลวงตารูปนั้นไป น้ำตาก็ไหลออกมาเป็นทาง ทั้งเศร้าทั้งดีใจปะปนกันอยู่อย่างนั้น กินไปเถิดโยมเอ้ย กินให้อิ่ม ไม่ต้องไปคิด ไม่ต้องไปสงสัย ไม่ต้องไปกังวลอะไร น้ำตาที่หลั่งไหลในชาตินี้ มันยังน้อยนัก ถ้าเปรียบเทียบกับหลายๆชาติที่ผ่านมา ให้มันเหือดแห้งเสียในชาตินี้ โลกแห่งวัฏฏะมันก็เป็นอย่างนี้ มีทั้งสุขและทุกข์ คละเคล้าปะปนกันไป ถ้าโชคชะตาของชีวิต มันเอ็นเอียงไปฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง มันก็ไม่เกิดความพอดี เอียงไปทางทุกข์ มันก็ทุกข์อยู่อย่างนั้น เอียงไปทางสุข มันก็สุขจนเหลือ ทั้งสุขและทุกข์ มันหาความพอดีไม่ได้ การวางใจ ต้องวางใจเป็นมัชฌิมา วางเป็นกลางกลาง ไม่ยึดทุกข์ ไม่ยึดสุข เพราะสุขและทุกข์ มันเป็นของไม่เที่ยง ทุกข์ก็วางใจอยู่แค่รู้ สุขก็วางใจอยู่แค่รู้เช่นกัน กลับมารู้สึกตัวทั่วพร้อมนั่นแหละ ถูกทาง คำพูดของหลวงตารูปนั้นทำให้หนุ่มโชติเกิดความรู้สึกเอิบอิ่มในจิตในใจ เกิดอาการขนลุกขนพองสาบซ่านเข้าไปถึงข้างใน คำพูดของหลวงตารูปนั้นมีอิทธิพลต่อใจสำหรับหนุ่มโชติเป็นอย่างมาก มีความรู้สึกว่าผู้ที่ตนตามหาวันนี้ได้มาเจอเจอแล้ว หลวงตาผู้มีเมตตาให้อาหารทั้งทางกายและทางใจ กินข้าวไปก็ได้แค่เพียงสี่ห้าคำก็รู้สึกเอิบอิ่ม น้ำตาที่ไหลอาบหน้าออกมาเป็นทาง บัดนี้ได้เหือดแห้งลง วางชามข้าวลงแล้วคาดมาก้มกราบแทบเท้าหลวงตา ถึงเวลาแล้วโชติเอ้ย ได้เวลาเดินเข้าสู่เส้นทางแล้ว พอหลวงตากล่าวจบหนุ่มโชติก็รำลึกขึ้นมาได้ทันทีว่าหลวงตารูปนี้คือรูปเดียวกันกับที่ตนเคยฝันเห็นเมื่อหลายปีก่อน ภายใต้ความโชคร้ายของชีวิต ในที่สุดหนุ่มโชติก็ได้มาเจอกับหลวงตาที่ตนได้เคยฝันเห็นอยู่สองครั้งสองครา แม้มันจะผ่านมาแล้วหลายปีแต่ภาพเป็นความฝันยังคงชัดเจนอยู่ในจิตในใจของหนุ่มโชติ ความมืดมนอนธการของชีวิตที่เผชิญมาบัดนี้แสงสว่างแห่งธรรม ส่องเข้าไปถึงจิตถึงใจของชายคนจร ในตอนต่อไปจะเป็นอย่างไรต่อนั้นแอดมินจะกลับมาเล่าให้ฟังใหม่กับเรื่องราวนิยายธรรมเรื่องหลวงพี่โชติในตอนนี้ก็หวังว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคงจะได้รับความสนุกเพลิดเพลิน และได้รับฟังคติธรรมไม่มากก็น้อยนะครับ เรื่องราวจะดำเนินไปอย่างไรโปรดติดตามรับชมรับฟังกันได้ในตอนต่อไป สำหรับวันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ